สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมมีแขกพิเศษ เขาบอกว่าอย่าแอบถ่ายเขามากนะคนเนี้ย <laughs> มาดามยุ้ยนะคะกำลังกินอยู่เลยดูนะซดหวบซดหวบเลยคนนั้นนะ <laughs> เขาบอกเขาหิวนะ วันนี้จริงๆพิมไม่หิวแล้ว วันนี้เรามีเมนูมาเสนอนะ เป็น จะเปิดให้ดูน่ากินมากเลยนะคะ พิมไม่ได้กินมาสักพักแล้ว น้ำยาเท้าไก่นะคะ ตีนไก่แหละ น้ำยาตีนไก่ตีนอ้วนๆเลยนะคะ เห็นไหม สวยงาม น่ากินมากเลย แต่พิมไม่ได้ทำเองนะคะ มาดามบีก็ทำให้กินนะคะคือว่าเขาทำอาหารอร่อยนะคะดูดิอุ้ยตีนไก่อวบๆนะดูนี่ เดี๋ยวพิมจะแทะตีนให้กิน เอ้ยทิม <laughs> แทะตีนให้ดู โอเค เดี๋ยวมากินกันนี้เลยดีกว่านะคะ เรามีน้ำยาขนมจีนตรงนี้ด้วยนะ
เปื่อยอยู่นะ
อร่อยมากเลย
ชอบกิน
เดี๋ยว
หายใจได้ไหมเนี่ย
มีอะไรด้วยรู้ไหม คือเพื่อนสาวบีเขาเพิ่งกลับมาจากไทยแล้วเขามีนี่ด้วย ปลาหมึกอุ้ยดูนี่ปลาหมึกทอดนะคะ แล้วก็ปลาแห้งน่ากินมากเลยนะคะ เห็นไหมสาวบีดูกินโค้ก
เด็กดี
ได้เวลาทานแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาทานกันนะคะ
ถ่ายแต่ฉันแบบฉันก็สวยของฉันอย่างนี้แหละ
นั่นแหละแกนั่งตรงนั้นดีแล้ว เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะตัวใหญ่ค่ะฉันจะตัวใหญ่แกเยอะปลาหมึกกินกับปากหมูนี่แหละ
อย่าไปให้ดูนะ ลองไหน
อร่อย
บ้านเราเพลงนี้ดังมากเลย
ใช่ไหมน้อยจริงๆนะข้าวเหนียวนะปัดเสร็จด้วย
เปิดเพลงได้ไหมเขาอันนั้นแกไหม
ถ้าเปิดไม่ดังไม่เป็นไร เพราะอะไรไหม มันจะติดลิขสิทธิ์
ใช่นั่นแหละกลัว
แต่ถ้าเราพูดดังกว่าอะไรเงี้ยเพลงไม่ค่อยยินอ่ะมันก็โอเค
โคตรเหมือนดอนนี่เลย เนี่ยเหมือนดอนนี่ไหมยิ่งดูไกลๆยิ่งเหมือนดอนนี่
ไหน
อ๋อไอเนี่ยสิงโตเหรอ
เนี่ย
เออใช่ใช่เออ
ฉันก็ว่าโอ๊ยทำไมเหมือนดอนนี่จังวะ
ลอนนี่เหมือนคนนั้นอ่ะป๊อปป๊อปอ่ะ
อ๋อ
ปอบปองกุล
อืม
ไม่อันเนี้ยเหมือนดูไกลๆน่ะคิดว่าเหมือนดอนนี่มากเลย
โบปืนเขาออกสื่อ
โอ้ย
อะไรหรอกเพื่อน
ตอนที่อยู่ไทยอ่ะมีคนไปขอเขาถ่ายรูปเขาหาเป็นป๊อป
อืม
ตอนนี้ไม่เหมือนแล้วแต่ก่อน
ถ้าอาทิตย์เนี้ย
ที่ไหน นอร์เวแกนเหรอ
หลังจากนั้นนะโอเคอยู่
ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว แก
We'll give you money out for our little shop.
หลังจากนี้โอเคอยู่แต่ว่าวันจันทร์แพง
ก็อยากไปแต่ก็อยากไปเที่ยวอยากไปช้อปปิ้งอยู่แมนอยู่นะยุ้ยแต่ไม่มีเพื่อน
โยโคกเนี่ย บลา
Yeah?
โยโคกเนี่ย
อยากไปช็อปของไอ้เนี่ยไมเคิลคอร์
Changing.
อืมบอกตรงๆนะ ไม่อยากไป เพราะอะไรเพราะห้ามใจตัวเองไม่ได้
อะไรหรอกเงินทองเป็นของนอกกาย
อืมของน้องไก่
Mom, get your money.
กิเลสมัน เกิด
Mom,
เออจริง
there's your money for our little shop.
อ๋อว่าบอกเลย I'm rich
อืม
What are you doing?
Hello. Hello. The money for my Caden little shop.
โอ้ my god
Yay.
โอ้ my god
And they can't find where all the 50s are, so.
Oh, thank you.
Now, see.
โอ้
หัวเนี่ยอร่อยที่สุดนะปลาหมึก
ตีนอวบมาก ได้เวลากินส้มตำแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะมากินส้มตำกันนะคะส้มตำฝีมือมาดามบีค่ะ แล้วก็มีสมาชิกอีกหนึ่งคนนะคะมาดามยุ้ย น้องเล็กน้องคนสุดท้องนะคะ มาดูส้มตำดีกว่าวันนี้กินส้มตำกับปลาแซลมอนนะคะน่ากินมาก
เอาพี่กินเลยเดี๋ยวหนูเอาเท้ากล้วยลูกก็ได้ เดี๋ยวมันจะจืดก่อนส้มตำนะ แต่บอกตรงๆนะมือกินเท้า เท้าไม่ balance กันเลย <laughs>
ดูกดีแซลมอนอีกแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
acting ห้ามฉัน อร่อยแค่ไหนต้องดู acting
ทำหน้าอร่อยด้วยค่ะ
นี่ acting ตีนกากันเต็มเลย
หมอบอกห้าม acting เยอะ
ห้าม acting นะคะ
ว่าหนู31แล้วหนูยังไม่มีตีนกาเพราะอะไรหนูไม่ได้ acting หน้าเยอะเหมือนแกนี่
ห้าม acting
เออก็ไม่ให้ทำหน้าทำตาเยอะแล้วทำแล้วมันอันนั้น พี่สาวก็ชอบเหมือนกัน acting เหมือนกัน ตีนกาขึ้นตั้งแต่20กว่า
acting เยอะ
ผักเนี่ยอร่อยอยู่แต่ เป็นคนไม่ค่อยขยันกินผัก
กินกินอร่อยเนี่ยชอบกินมากเลย
ผักนะ โทษที
ชอบกินแบบนี้นะคะเราจะกินห่อนะคะเห็นไหมคะเพื่อนอันนี้คืออะไรเรียกว่าอะไรนะคะส้มตำห่อ อืม อร่อยเนาะมันเข้ากันเนาะ อืม
แซลมอนเข้ากับปลาร้า
อืมจริง
หนูเคยอยากกินส้มตำมากเลยอยากกินแซลมอนหนูเลยตำเหมือนส้มตำน่ะน้ำยามันน่ะ ตำเหมือนส้มตำแต่ไม่มีเส้นมะกอกนะ
อืม
แล้วก็เอามาราดไอ้กับไอ้แซลมอนอ่ะเข้ากันมากเลยอร่อยอร่อยกว่ากินกับจริงไหม
อืมอร่อย จริง
มันนัว
อืม
เข้ากับกว่าซีฟู้ดอีกนะ กับปลาร้าน่ะ That all you are get in trouble.
หนุ่มๆ กับสาวๆมานะคะ ใครเอ่ยบัลล่าเคเดนค่ะ
Okay, now let's go back.
Where you going? You want to say hello to my friend?
เขาอยากเป็น YouTube อยู่
ไปละ ไปแล้วเด็กๆ เดี๋ยวต้องตามไปตามถ่ายเด็กๆก่อนนะคะ
เฮ้ยปากฉันจะใหญ่ขนาดนี้เหรอวะ
อืม แกไม่เข้าปากกันนะปากกันใหญ่
มันตึงเลย อ่าได้แล้วเหรอ
อ่าไม่ได้
สาวเจ้ากำลังหา <laughs> วิธีอ้าปากแล้ว เดี๋ยวถ้าใส่กับส้มตำถ้าเอาแซลมอนมาใส่กับส้มตำจืดไปเลยนะ
เออ
ส้มตำจืดไปเลย
ไม่เส้นขนมกินเนี่ยมีแต่ร้านแท็กเหรอ มีแต่อยู่ในร้านแท็กเหรอ
อร่อยไหมโอเคไหมเส้นขนมมันเหนียวดีเนาะ
ก็โอเคนะ
ติดใจกินแต่ยี่ห้อนี้แล้ว
จะไม่ได้เดี๋ยวถ่ายรูปไปดู
ตักแล้ว สมัยเป็นเด็กได้ตัวเดียวเนี่ยก็อิ่มเลยนะ
ว่าเขากินเขาจะได้ให้เลย
เนาะ
ว่ากินไม่รู้จักเลย
อร่อย
แล้วเนี่ยแต่เนี้ยกินไม่ไหวนะ เพราะมันเป็น ฟันไม่ค่อยดี
อืม
ฟันเราไม่ดี
แล้วฉันเคี้ยวก่อน
เดียวแล้วใครไม่ฉันกินขอบคุณเพื่อน
อันนี้
ตอนนี้อิ่มกันแล้วนะคะ เราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะ โอเค we have to say good night for tonight แล้วนะคะ Bye bye มาดามยุ้ย you have to say bye bye too. Bye bye, see you later. <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ